สวัสดีครับร้านทรัพย์โสภณเจริญยนต์นะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับพ่อแม่พี่น้องอยู่ต่างจังหวัดนะครับหรืออยู่จังหวัดใกล้เคียงเหนือใต้อีสานนะครับหรือลูกค้าไทยนะครับที่อยู่ต่างแดนนะครับวันนี้ทรัพย์โสภณเจริญยนต์นะครับมาทำรีวิวดีๆชัดๆนะครับให้เห็นกันอีกหนึ่งเครื่องนะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับวันนี้ผมนำเสนอที่ Kubota อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ พัทนะครับรุ่นตาไฟใหญ่นะครับตัวนี้เป็นตัว Super Wow นะครับก็เป็นตัวที่สองนะครับ generation ที่สองหรือ G ที่สองนะครับตัวแรกก็จะเป็นตาไฟเล็กตัวที่สองก็เป็น Super Wow ตาไฟใหญ่นะครับแล้วก็ตัวที่สามจะเป็น Thunder นะครับตอนนี้ Thunder ผมไม่มีสินค้านะครับมีแต่ตัว Super Wow นะครับผมก็แต่ละรุ่นก็แค่แตกต่างกันออกไปเล็กน้อยนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับเดี๋ยวผมนำเสนอเลยนะครับผมอ่า <coughs> ปั๊มไม่เคยถอดฝาสูบไม่เคยถอดเดิมๆนะครับภายใน standard เลยนะครับผมรับประกันให้ส่วนเครื่องนี้นะครับที่มีปรับปรุงไปนะครับเดี๋ยวบอกกันตามตรงเลยนะครับมีเปลี่ยนซีลล้อนะครับเดี๋ยวพาไปชมใกล้ๆนะครับผมเปลี่ยนซีลล้อไปนี่นะครับซีลล้อมีซึมนิดๆก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนเลยอ่าลูกค้าจะได้ไปใช้งานไม่มีการรั่วซึมนะครับผมบอกกันก่อนนะครับนี่นะครับมีอ่าเปลี่ยนซีลล้อไปอย่างเดียวนะครับนะครับมีแค่จุดเดียวส่วนปั๊มเดิมแน่นๆเลยฟิตๆเลยนี่ครับแล้วก็ฝาสูบเดิมไม่มีรอยถอดนะครับรับประกันรับประกันให้นะครับไม่มีรอยถอดทรัพย์โสพลรายงานตามจริงครับไม่หลอกลูกค้าครับนะฮะก็ตัวนี้มาในราคานะครับ สามหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทนะครับ สามหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทเท่านั้นไม่พอนะครับเท่านั้นไม่พอลูกค้ามารับหน้าร้านนะครับรับส่วนลดไปเลยไม่ต้องลุ้นนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทลูกค้ามารับหน้าร้านรับส่วนลดไปเลย หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับยังไม่พอครับยังไม่พอท่านใดอยู่ต่างจังหวัดนะครับ สามหมื่นห้าพันแปดร้อย ส่งฟรีส่งฟรีกันไปเลยนะครับย้ำนะครับส่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับอ่ามัดจำ สามพัน บาทที่เหลือเก็บปลายทางหน้าบ้านท่านนะครับอ่าเราแฟร์กับลูกค้านะครับเราขอรับแค่เงินส่วนมัดจำ สามพัน บาทที่เหลือเก็บหน้าบ้านเลยนะครับอ่าไม่รู้นะฮะเรากล้าครับเรากล้าการันตีสินค้าเราเรากล้าปล่อยเก็บเงินปลายทางนะครับเพราะเรายืนยันรับประกันสินค้าลูกค้าสองเดือนเต็มสองเดือนเต็มนะครับพร้อมพร้อมน้ำมันเครื่องใหม่อีกสามลิตรนะครับเราจัดให้แบบสุดๆไปเลยนะครับกำไรบางๆครับแบ่งปันเงินไปในยุคเศรษฐกิจแบบนี้กำไรบางๆแต่ท่านจะได้เครื่องสภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แท้ไปใช้งานสำหรับเจ้า อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ พัทตัวนี้นะครับจุดด้อยเครื่องตัวนี้ก็คือสีซีดแค่นั้นเองนะครับสีซีดนะครับด้านบนจะซีดสติกเกอร์จะซีดนะครับนะฮะเราไม่ปรับปรุงอะไรครับแค่เช็คระบบของเหลวแล้วก็เปลี่ยนไส้กรองให้นะครับเพราะเครื่องมันดีอยู่แล้วนะครับอย่าไปยุ่งอะไรมันเยอะนะครับใช้ได้ยาวๆนะครับอ่ะเดี๋ยวรีวิวฟังพร้อมกันส่วนเบอร์โทรจะทิ้งให้ที่หน้ากระดานโพสต์นะครับเบอร์โทรทิ้งให้ที่หน้ากระดานโพสต์แล้วก็จบการรีวิวเนี่ยสุดท้ายแล้วผมจะทิ้งเบอร์ให้อีกทีหนึ่งตอนปลายคลิปนะครับตอนสุดคลิปอ่ะเดี๋ยวฟังเสียงพร้อมกันลูกค้า เอฟ ซี ทางช่อง TikTok แล้วก็ทางช่อง YouTube รับฟังพร้อมกันครับ รอบ slow ครับเดี๋ยว slow ให้อีกนิดนึง ปั๊มกระแทกดีมากเลยครับตัวนี้ กระทึดกระทึดกระทึดเลยฮะ ไม่ต้องใช้คนจับครับเครื่องดีไม่ต้องกลัวฮะ โอ้โหนิ่มนวล ซุปเปอร์วาล์วนะครับฝาหน้าจะเป็นฝาตัน นี่นะครับฝาหน้าเป็นฝาตันนี่นะครับ มาเดี๋ยวเร่งให้ฟัง ดุดันไม่เกรงใจใครนะครับเร่งให้สุดนะครับลูกค้าได้ตัดสินใจได้นะครับไม่ต้องชะลอครับเร่งให้สุดมาดูกันให้เต็มๆนะครับ อัดให้เลยเต็มคลิปนะฮะ ค้าขายนะครับชัดเจนครับซื้อไปไม่ต้องมานั่งกังวลเครื่องจะใช้ได้ไหม ไม่ต้องกลัวนะครับทรัพย์โสพลครับดุดันไม่เกรงใจใครครับผม เบอร์โทรนะครับเดี๋ยวทิ้งไว้ท้ายคลิปนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สาม หก สอง แปด สอง สาม แปด ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สาม หก สอง แปด สอง สาม แปด นะครับวันนี้นำเสนอกับเจ้า อาร์ ที นะครับสวยๆสิบสี่แรงซุปเปอร์วาล์วนะครับสีซีดอย่างเดียวนะครับอย่างอื่นเดิมหมดนะครับนี่ไม่เคยถอดนะครับรับประกันนะครับ คลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ อี พี นี้ก่อนสิ้นเดือนมีนานะครับโปรโมชั่นถ่ายน้ำมันเครื่องสามลิตรใหม่ฟรีนะครับผมสวัสดีขอรับ เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีครับร่ำรวยครับ